ภาพชูถ้วยฉลองแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ร่วมกับอัลอาลีในฐานะกัปตันทีมของโรเบโต เฟอร์มิโนดูเป็นโมเมนต์ชื่นมื่นตอนจบน่าประทับใจที่ false nine บราซิเลียนทำสำเร็จในวัย สามสิบสาม ย่าง สามสิบสี่ ครับสำหรับเฟมิโนการคว้าแชมป์เอเชียใบนี้มาครองส่งให้เขากลายเป็นนักเตะหนึ่งในสามคนบนโลกร่วมกับเอดูอาร์เมนดี้และริยาดมาเรสที่พิชิต trophy ระดับทวีปทั้งถ้วยยุโรปและเอเชียมาแล้วมองผิวเผิน story ของเฟมิโนก็จัดว่า happy ending ชีวประวัตินักฟุตบอลของเจ้าตัวถูกเติมเต็มไปอีกขั้นอย่างไรก็ตามเรื่องราวระหว่างทางสิ่งที่บ๊อบบี้ต้องพบเจอตลอดหลายเดือนมานี้ไม่ได้สวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นเอาล่ะเริ่มต้นด้วยการอธิบายกฎที่ซาอุดิโปรลีกวางเงื่อนไขให้แต่ละทีมมีโควต้านักเตะต่างชาติได้ไม่เกินสิบคนและสองในสิบห้ามมีอายุเกินยี่สิบเอ็ดโอเคคราวนี้ตัดกลับมาที่โรเบโต เฟมิโนแรกเริ่มเดิมทีทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาครับชื่อของกองหน้าบราซิเลียนถูกลงทะเบียนสามารถเล่นให้ทีมได้ตามปกติณวันนั้นฟิมิโนลงสนามร่วมกับนักเตะต่างชาติหลายคนทั้งริยาดมาเรส กาบี้เบกา เอดูอาร์เมนดี้ อลันเซงแม็กซิแมง ฟองเกซิเย่ โรเจอร์อิบันเยส และเมรี่เดมิรัลรวมกันทั้งหมด แปด คนครบโควต้าปีแรกกับอาวาลี ฟิมิโนถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมพร้อมทำผลงาน เก้า ประตู เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสี่ นัดก่อนพาต้นสังกัดจบอันดับ สาม ในลีกคืออาจไม่โดดเด่นหวือหวาแต่ด้วยสไตล์การเล่นของฟิมิโนถือเป็นเรื่องเข้าใจได้ว่าเจ้าตัวไม่ใช่กองหน้าจอมถล่มประตูขนาดนั้นเอาล่ะปีแรกผ่านไปปฏิทินลูกหนังซาอุก็เดินทางเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ตรงนี้แหละที่จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่ออาวาลีไปดึงตัวไอแวนโทนี่และกาเลโนมาร่วมทีมรายแรกไม่มีปัญหาเนื่องจากพวกเขาปล่อยแซงแม็กซิแมงให้เฟเนบาเช่ยืมตัวไปใช้งานคนหนึ่งย้ายเข้าอีกคนย้ายออกโควต้าต่างชาติจึงลงล็อกหากแต่ในเคสกาเลโนที่ย้ายมาตลาดรอบสองและสโมสรไม่ได้ระบายนักเตะออกจากทีมเรื่องวุ่นวายที่ตามมาคือผู้เล่นต่างชาติของอาวาลีเกินโควต้าโดยอัตโนมัติจะการแนวรับที่จองสัมปทานอยู่แล้วก็คงไม่ได้ครั้นจะดึงนักเตะค่าเหนื่อยลำดับต้นๆออกจากทีมก็ดูไม่คุ้มยิงไปตัดชื่อตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมานี้ไม่มีโค้ชคนไหนทำอยู่แล้วเมื่อนำปัจจัยหลายอย่างมาวิเคราะห์บวกกับตำแหน่งที่ทีมจะได้รับผลกระทบน้อยสุดเมื่อตัดชื่อทิ้งหวยจึงไปออกที่กัปตันทีมอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนใช่ครับมัทเทียส ไยเลอร์กุนซืออาวาลีตัดสินใจถอดบ๊อบบี้ออกจากทีมในการแข่งขันซาอุดิโปรลีกช่วงฤดูกาลที่เหลือจากวันนั้นถึงวันนี้เฟอร์มิโนไม่ได้ลงสนามเกมลีกเกือบสามเดือนแล้วนึกภาพสวมปลอกแขนกัปตันเล่นอยู่ดีๆผลงานช่วงหลังก็มีประตูมีแอสซิสต์ตลอดจู่ๆโดนโค้ชกาชื่อทิ้งราวกับถอดปลั๊กดื้อๆไม่แจ้งล่วงหน้าไม่มีการบอกกล่าวให้เตรียมตัวสำหรับนักฟุตบอลระดับนี้สิ่งที่ฟิมิโนพบเจอไม่ใช่เรื่องดีนักในแง่การรั้งสนามไม่มีแมตช์ลงเล่นก็ประเด็นหนึ่งแต่ในมุมจิตใจความรู้สึกหากบ๊อบบี้จะมองว่าสโมสรไม่ให้เกียรติเขาเลยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นบางคนอีโก้จัดๆเนี่ยดอกลูกโวยวายก่อเรื่องสร้างดราม่าไปแล้วหากแต่นั่นไม่ใช่กับโรเบโต เฟอร์มิโนตรงกันข้ามหลังรู้ตัวว่าโดนตัดชื่อทิ้งแข้งบราซิเลียนกลับเคารพการตัดสินใจของอาวาลีเขาก้มหน้าก้มตาซ้อมแสดงทัศนคติมืออาชีพและแทบไม่พูดถึงเรื่องนี้ออกสื่อ ในเมื่อยังมีสัญญากับทีม หน้าที่ของเขาคือเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาแค่นั้น อีกอย่างถึงแม้จะไม่ได้เล่นบอลลีก หากแต่รายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ไม่ได้มีเงื่อนไขข้อบังคับเรื่องโควต้านักเตะต่างชาติ เพราะงั้นฟีร์มิโน่ยังสามารถช่วยทีมในฟุตบอลระดับทวีปได้ตามปกติครับ ที่น่าชื่นชมคือตำนานหงส์แดงคนนี้ พิสูจน์ตัวเองด้วยการทุ่มเท ใส่เต็มหมดหน้าตักตลอดทัวร์นาเมนต์ไล่ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มฟีร์มิโน่ลงช่วยทีม เจ็ด จาก แปด นัดทำผลงานยิง สี่ จ่าย สอง เรื่องน่าทึ่งคืออาวาลีชนะรวดเมื่อกัปตันของพวกเขาลงสนาม จุดพีคยิ่งกว่าคือเมื่อโปรแกรมเดินทางมาถึงรอบน็อกเอาท์นี่คือไทม์ไลน์ช่วงที่ฟีร์มิโน่โดนตัดชื่อทิ้งจากบอลลีกแล้วทว่า สาม เดือนมานี้บ๊อบบี้เหมือนได้ตีบวกเพิ่ม buff กองหน้าบราซิเลียนมีส่วนร่วมกับประตูแทบทุกนัด ไล่ตั้งแต่รอบ สิบหก กับอัลเรยานจัดไป สอง แอสซิสต์ ควอเตอร์ไฟนอลเจอบุรีรัมย์ยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง เซมิไฟนอลกดอีกลูกใส่อัลฮิลาน กระทั่งเกมนัดชิงค่ำคืนที่ผ่านมาอัลวาลีโคจรมาปะทะคาวาซากิฟอนตาเร่ ความสุดยอดคือพวกเขาเอาชนะตัวแทนจากญี่ปุ่น สองศูนย์ โดยที่ สอง ประตูนั้นมาจากการแอสซิสต์ของโรเบโต เฟอร์มิโน่ล้วนๆอัลวาลีคว้าแชมป์เอเชียสมัยแรกของสโมสรสำเร็จ หลายคนยกให้ฟีร์มิโน่กลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญผู้พาทีมมาถึงจุดนี้ โดยฟอร์มมันยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นจนจบ ผลงาน หก ประตู เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบสอง นัด ส่งให้แข้งบราซิเลียนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองแบบไม่มีข้อกังขา ผมไม่สามารถอธิบายคำพูดได้เลยว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไง ทีมตัดชื่อผมออกจากฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนส์ลีกจึงเป็นรายการเดียวที่หลงเหลือของผม การไม่มีชื่อในทีมมาหลายเดือนถือเป็นเรื่องยากจะยอมรับ แต่ถึงอย่างนั้นผมไม่เคยถอดใจยอมแพ้ คุณต้องเชื่อมั่นและเชิดหน้าสู้เข้าไว้ โรเบโต เฟอร์มิโนกล่าวหลังจบเกม เป็นอีกครั้งที่เรื่องราวของนักเตะคนนี้ สร้างแรงบันดาลใจและตอบคำถามครับ ว่าทำไมคนฟุตบอลถึงหลงรักเขา ในลีกอาจโดนมองข้ามตัดชื่อทิ้ง แต่อีกโลกคู่ขนาน นี่คือฮีโร่กัปตันผู้พาทีมคว้าแชมป์เอเชีย ถึงตรงนี้บ๊อบบี้ฟีร์มิโน่ทุ่มเทเพื่อทีมแค่ไหน เดอะโมเมนต์ก็ตั้งใจทำขนมไม่ต่างกัน ทุกท่านครับ นี่คือบราวนี่คิวบ์เนื้อแน่นหนึบ และคุกกี้ช็อกชิพสุดกลมกล่อมที่เดอะโมเมนต์ทำสุดฝีมือทุกกระปุก อยากให้ลองกันสักครั้ง แล้ว inbox มาที่เดอะโมเมนต์ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ